โอเคครับนะ ตรงนี้จะเป็นส่วนสำหรับการแนะนำตัวละครเบื้องต้น ถ้าเกิดใครที่รู้จัก skill เรียบร้อยแล้วก็สามารถข้ามไปได้ตาม แท็กเวลาข้างล่างนะครับ
โอ้โอเคครับนะวันนี้เราก็ตามสัญญาครับนะเป็นรีวิวตัวละครนั่นเองนะเอ่อความสามารถของ Postman เบื้องต้นแล้วก็วิธีการเล่นตามฉบับ tier สี่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเนาะความสามารถนะครับ Postman นะครับเมื่อเริ่มเกมมาเนี่ยจะมีจดหมายครับโดยจดหมายเนี่ยจะมีทั้งหมดหกแบบนะครับนะโดยเดี๋ยวจะไล่ไปอธิบายแต่ละแบบไปเลยนะครับนะแต่ว่า เมื่อเริ่มเกมมานะครับนะมันจะเป็น fix เลยนะคือแบบเริ่มเกมมาปั๊บคุณจะได้รับจดหมายเยือกเย็นนะครับนะอย่างน้อย หนึ่งชิ้นก็คือเกิดมาปั๊บเนี่ยจดหมายพอคุณเปิดมาในสามอันในสามอันเนี้ยจะต้องมีถอดรหัสอย่างน้อยหนึ่งอันนะครับนะแต่ก่อนอื่นเลยผมขออธิบายตัวความสามารถง่ายๆก่อนเนาะอย่างเช่นความสามารถนี้ครับ Post Dog นั่นเองนะเมื่อเราเมื่อเรากดใช้นะครับมันจะทำการส่งหมาไปทางทิศทางที่กำหนดนะครับนะหมาจะทำการงับขา ผู้ล่าเป็นเวลาห้าวินาทีโดยระหว่างที่มันงับห้าวินาทีเนี่ย มันจะทำให้ผู้ล่าเนี่ย เคลื่อนที่ช้าลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้าวินาทีนั่นเองนะครับนะโดยระยะ cooldown ของมันจะอยู่ที่ สี่สิบห้า วินะครับเดี๋ยวลองปิด cooldown ดูนะ อืม แต่ถ้าในกรณีกรณีที่เราส่งหมาไม่โดนนะครับนะ หมาเราจะติด cooldown เป็นเวลา สิบหก วินะครับนะอ่าอันนี้คือเบื้องต้นนะครับนะส่วนถ้าเกิดเราส่งหมาโดนผู้ล่าเนี่ย มันจะนับ cooldown สี่สิบห้า วินะครับนะเดี๋ยวลองส่งหมาดูนะ เดี๋ยวลองเปิดให้ผู้ล่าเนี่ยมันเดินตามมาก็ได้นะ จะได้ทำง่ายๆหน่อย เขียนไหม อ่ะเปิดควบคุม เอ ไอ ครับแล้วเราเขาก็ตามมานะ ตัวนี้เขาเดินตามเรามานะเราส่งหมางับเข้าไปครับเห็นจะเห็นได้ว่ามัน cooldown สี่สิบห้า วิแล้วเดินช้าลงนะเห็นไหม เห็นไหม hunter จะเดินช้าลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ โอ้ยเวน อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาอธิบายความสามารถของจดหมายแต่ละชิ้นกันเลยดีกว่านะจดหมายชิ้นแรกที่เราเห็นนะครับเป็นจดหมายใจร้อนนะครับนะเป็นรูปรองเท้านั่นเองเนาะฝ่ายที่เมื่อได้รับจดหมายนะครับจะวิ่งเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สิบห้า วินาทีเนาะ จดหมายที่เป็นรูปเครื่องถอดรหัสจดหมายความเยือกเย็นนะครับถ้า จดหมายนี้ความสามารถคือปั่นไว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สามสิบ วิส่วนนี้จดหมายกระตุ้นนะครับนะผู้ที่ได้รับเนี่ยมันจะทำให้กระโดดไม้และหน้าต่างไวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ถาวรนะครับนะไอ้จดหมายนี้เนาะ อ่ะแล้วก็ความสามารถนะครับเมื่อเราส่งจดหมายนะครับนะจดหมายเนี่ยมันจะทำการแรนดอมใหม่อีกครั้งนั่นเองนะครับนะ อ่าประมาณนี้เนาะคือ ความสามารถของจดหมายนะครับ เมื่อเราส่งไปนะครับนะถ้าเกิดเราส่งให้คนอื่นเนี่ยตัวเราจะได้รับ debuff ด้วยนะครับ คือพูดง่ายๆคือเราส่งจดหมาย ไปให้คนอื่น เราก็จะได้รับ debuff นั้นเช่นกันนะครับ เห็นไหมผมส่งจดหมายวิ่งให้หมอ หมอก็ได้รับ debuff ผมก็ได้รับ debuff เช่นกันนะครับนะหรือเราจะส่งจดหมายให้ตัวเองก็ได้นะ แล้วแต่เนาะอันนี้แล้วแต่เนาะแต่ว่า ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะส่งให้เพื่อนเช่นกันนะครับ เพราะว่ามันจะได้รับ buff พร้อมกันสองคนเนาะจะคุ้มกว่าโดยเฉพาะจดหมายถอดรหัสเนี่ยพยายามส่งให้เพื่อนนะครับนะ โอเค อันนี้จะเป็นเบื้องต้นเนาะอ่า แล้วก็นี้ครับจดหมายที่สี่ครับ จดหมายคำอำลานะ เมื่อผู้ละเมื่อเราได้รับจดหมายนี้นะครับ มันจะทำการ sprint ให้เรานั่นเองนะครับนะ โดยภายใน เก้าสิบ นาที ถ้าเกิดเราข้ามแผ่นไม้หรือหน้าต่าง มันจะทำให้ เราได้รับ sprint แต่จะ sprint ไม่ได้มากเท่ากับทางด้านของกระโดดแผ่นไม้หรือกระโดดหน้าต่างที่เป็น perk นะครับนะก็คือ sprint จะน้อยลงแต่อาจจะประมาณรู้สึกว่า สามสิบ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแบบนี้เนาะนี่ครับเป็น sprint ให้นะครับนะเหมือนเป็น perk sprint ให้ในตัวเลยนะแต่ว่า ข้อด้อยของมันก็คือถ้าเกิดเรามี perk เราสมมติเรา perk สามสิบเก้ามาอย่างเงี้ยอ่าเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู เดี๋ยวขอส่งจดหมายทิ้งให้หมดก่อนเนาะ อ่าเดี๋ยวผมลองพับไม้ก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวเราก่อนจะไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวเรามาพูดจดหมายที่ ห้านะครับนะจดหมายความหวังนะครับนะก็คือเมื่อเราส่งให้นะครับผู้รอดผู้รอดชีวิตนะครับนะจะเห็นตำแหน่งทางลับต่อเนื่องหนึ่งร้อยยี่สิบวินะครับเนาะแล้วก็จะได้รับความเร็วในการเปิดประตูไวขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับนะอันนี้จะเอาไว้ใช้ตอน <coughs> ตอนท้ายๆนะครับนะส่งไปตอนต้นเกมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะอันนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ perk คำอำลานะครับนะ คือในกรณีที่เรามี sprint ไม้อยู่อ่ะมันจะใช้ sprint ไม้ก่อนนะครับดังเช่นตัวอย่างเลยนะเห็นไหมข้ามไปปั๊บ มันจะใช้ sprint ไม้ก่อนนะครับนะหลังจากนั้นถ้าเกิดมันไม่มีในขณะที่เราข้ามมันไม่มี sprint แล้วมันถึงจะเอา sprint เนี่ยมาใช้ให้นะครับนะแบบนี้นะ โอเค อันนี้คือเบื้องต้นเนาะจดหมายอันสุดท้ายครับจดหมายกล้าหาญนะเมื่อเราได้รับจดหมายเมื่อความสามารถของจดหมายนะครับนะมันจะทำให้ช่วยแก้เชือกไวขึ้นอ่ะแก้เชือกช่วยเพื่อนไวขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเกิดเราอยู่ใกล้ๆกับบริเวณที่เพื่อนโดนจับนั่งเนี่ยจะเคลื่อนที่ไวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องหนึ่งร้อยแปดสิบวินะครับนะก็คือ buff นี้จะอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบวินะครับแล้วก็ที่สำคัญนะคนเราคนหนึ่งคนจะสามารถสามารถมี buff ได้แค่สูงสุด หนึ่งชิ้นนะครับนะคือถ้าเราส่ง buff ใหม่ให้ตัวเองเห็นไหม buff เก่าก็จะถูกล้างออกทันทีนั่นเองนะครับนะอันนี้คือเบื้องต้นสำหรับตัว Postman นั่นเองนะความสามารถทั้งหมดทั้งมวลเขามีประมาณเท่านี้นะ ส่วน tier เนี่ยผมจะจัดให้อยู่ประมาณ tier A เนาะมันเป็นอีกตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าใช้เดินเกมได้ค่อนข้างดีเลยนะเป็นตัวที่ช่วยในการ run เครื่องได้ดีแล้วก็ จะโผล่ในงานแข่งหลายๆครั้งเพราะเนื่องจากมันเอาตัวรอดได้ค่อนข้างดีเลยนะ เอาตรงๆนะมันเป็นตัวที่ไม่ได้แบบไม่ได้แบบ เปล่าเปล่าเปลือยๆนะเพราะฉะนั้น ตัวมันเนี่ย ถือเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นมากใน patch นี้นะครับนะผมให้เป็นตัว tier A เลยนะอาจจะไม่ได้เก่งเหมือนแม็กที่แบบปั่นสองเครื่องได้พร้อมกันแต่มันสามารถทำให้ เอ่อเพื่อนเราเนี่ยถอดไว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคิดดูเออ ลองคิดดูนะ ประมาณนี้นะครับนะอย่างเช่นเราเกิดมาต้นเกมอย่างเงี้ยเมอร์ผู้เอ่อทหารรับจ้างกับเราเนี่ยไม่ได้โดนไล่เนี่ยเราสามารถทำให้ทหารรับจ้างเนี่ยถอดไวแทบเท่ากับคนปกติเป็นเวลายี่เป็นเวลาสามสิบวิแถมเราก็จะปั่นไวด้วยเช่นกันนะ โคตรดีเนาะอันนี้คือเบื้องต้นสำหรับความสามารถนะครับนะอันเผื่อใครที่ยังไม่เคยเล่นอยากจะลองเล่นก็จะได้อ่าเข้าใจความสามารถเบื้องต้นกันก่อนนะครับนะโอเค เดี๋ยวขอตัด <coughs> โอ้ย เดี๋ยวขอตัดไปส่วน gameplay กันเลยดีกว่าเนาะ ไปพร้อมแล้ว let's go โอเคครับอันนี้จะเป็นเพิ่มเติมสำหรับ trick เล็กๆน้อยๆนะครับก็คือมันจะเป็น trick ในการส่งหมามุมตึกนะครับนะซึ่ง เทคนิคนี้นักแข่งแล้วก็คนเล่นเก่งๆหลายคนชอบทำกันนะครับเพราะมันมีความสามารถในการ จู่โจมใส่ตรงข้ามได้ดีนะคือ เนี่ยมันจะไม่สามารถคาดเดาได้ว่าเราจะส่งไปตอนไหนนะครับ แบบนี้ครับเห็นไหมส่งหมามุมตึกครับแบบนี้เนาะคือ hunter จะไม่เห็นเราว่าเราเนี่ยปล่อยหมามาหรือยังนะครับเห็นอีกทีหนึ่งก็คือง่ำ โอเคครับนี่ก็จะเป็น gameplay แรกของเรานะครับนะ <coughs> โอเคครับจังหวะนี้ผมเนี่ยเล่นเป็น Postman นะเกิดตรงซ่องสุสานเนาะจังหวะนี้เจอเป็นทางด้านของโอโหขาวดำส่งมา one tap ไปอย่างรวดเร็วครับนะ จังหวะนี้ไม่ต้องมองหลังครับใช้เป็นจุดเรดาร์ในการดูเนาะโอเคครับ hunter เขาดักอีกฝั่งหนึ่งเราเดินเข้าไม้ครับนะ ผลักไม้ทิ้งทันทีนะ คืออันนี้เพิ่มเติมสำหรับเอ่อคนที่คิดว่าน่าจะจุกอันนี้ก็คือผมเจอขาวดำเนาะผมและผมมั่นใจว่าผมเนี่ยสามารถเอ่อ จุกต่อได้นะครับก็เลยตัดสินใจส่งจดหมายถอดไปให้คนที่เป็นตัวช่วยนะครับนะ ส่วนใหญ่เวลาส่งจดหมายถอดจะนิยมส่งให้ตัวช่วยจะคุ้มกว่านะครับนะเพราะว่ามันจะทำให้เครื่องรันไวเนาะ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่คุณแบบว่าเออแบบคิดว่าคงจะน่าจะจุกไม่ไหวก็ส่งจดหมายวิ่งหรือว่าจดหมายที่มันช่วยในการจุกให้ก็ได้เนาะ จังหวะนี้หมาใกล้มาแล้วครับส่งหมาไปเลยครับนั่นจังหวะนี้ คือระยะถ้ามันไม่ได้ไกลมากเนี่ยหมามันโอกาสโดนค่อนข้างสูงอยู่แล้วเนาะระยะประมาณนี้นะ ในจังหวะนี้คือเขาชาร์จตบมานะครับนะร่างขามันตีไกลเนาะหลบไม่พ้นจริงๆเนาะ Postman patch นี้ถึงจะโดน nerf แต่ก็ยังคงเล่นได้นะครับนะผมยังมองว่ามันเป็นตัวที่ยังเล่นได้โหดอยู่เนาะ nerf มารอบนี้ก็ไม่ได้อะไรมากเนาะจังหวะนี้ขว้างล่มมาผมผลักไม้ทิ้งก่อนเนาะ แล้วจังหวะนี้คือแบบเขาเอาเป็นขาวดำ tele นะคือขาวดำ tele patch นี้แทบจะไม่เจอแล้วนะ จังหวะนี้ผมส่งจดหมายให้ตัวเองเลยนะครับนะเป็นจดหมายวิ่งไว สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับนะ
จังหวะนี้วิ่งยาวๆเขาวิ่งยาวๆเนาะถ้าไม่ได้จดหมายวิ่งไวน่าจะตายหาไปนานแล้วเนาะ จังหวะนี้จะกดส่งหมากดไม่ติดครับเราก็กดส่งหมาวันเทปไปอีกครั้งหนึ่งครับนะ แต่จริงๆผมจะกดส่งจดหมายไปตั้งนานแล้วนะแต่ว่าไม่กดไม่โดนไอ้เวร จังหวะนี้ผมเอา perk เป็นสามเก้าเนาะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูสองเกมเนาะจังหวะนี้ก็ตายไปตามระเบียบครับนะ แต่ว่าตอนนี้เห็นไหมว่าเครื่องตอนนี้เนี่ยมัน เสร็จไปแล้วสองเครื่องนะครับก็คือ ไอ้นักสำรวจเนี่ยมันจะมีจดจดเอ่อไอ้ที่เร่งกันนั่นนะอ่าเห็นไหมเขาใช้ไปแล้ว เนาะตอนนี้ก็จะเหลือสองเครื่องร้อยนั่นเองนะครับนะจริงก็ไม่ร้อยหรอกนะ จังหวะนี้คนเฝ้าสุสานเป็นคนเข้าช่วยนะครับนะ ถ้าเกิดในกรณีนี้ถ้าเกิดคุณไม่ได้โดนไล่เนี่ยก็อาจจะส่งจดหมายจดหมายช่วยเหลือนั่นเองนะครับนะหรือว่าจดหมายที่เป็นรูปเหมือนรูปคนช่วยเหลือเออนั่นแหละ ให้กับตัวช่วยนะครับเพราะว่ามันจะช่วยตัวช่วยเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองเนาะแต่นี่คือผมโดนไล่ก็เลยไม่ได้ส่งให้นะครับนะจังหวะนี้ก็แกเชื่อไปปล่อยม้าครับนะจังหวะนี้ อันนี้คือฝั่งของทางด้านคนเฝ้าสุสานเนี่ยพลาดนิดหน่อยตรงที่คือเขาดันมาวิ่งขนาบลายกับผมเนาะมันเลยทำให้เอ่อ โดนสองแผลนั่นเองนะครับเนาะอันนี้ผมไม่ได้ขอนกเสียนะเพราะผมรู้ว่าวิ่งทันเนาะแต่เสียใส่ไม้ก่อนเนาะแต่ไม่เป็นไรครับจังหวะนี้ก็ปีนหน้าต่างข้ามไปครับนะ ส่งจดหมายถอดรหัสให้เพื่อนต่อนะครับนะคือถ้าเกิดคุณมั่นใจว่าจุกได้ก็ส่งจดหมายถอดให้เพื่อนไปเลยครับไม่ต้องกลัวเนาะ จังหวะนี้คือวิ่งมามุมนี้ตายแน่นอนครับเนาะพยายามหลบมุมอยู่นะครับนะจังหวะนี้ จังหวะนี้หลบมุมครับแต่หลบไม่พ้นจริงๆนะขาวดำเขาเดินมากวาดสวิงรอบโลกเลยเวน แต่ไม่เป็นไรครับนะเครื่องเนี่ยมันน่าจะใกล้เตรียมแล้วนะครับนะคิดว่าเครื่องน่าจะได้เยอะแล้วโอเคได้ประมาณเจ็ดสิบนะจังหวะนี้ เอ่อเหมือน hunter จะไปโซนเครื่องนะครับจังหวะนี้นะ เพื่อนก็มาดึงช่วยแก้ฟรีไปแต่จังหวะนี้คนเฝ้าสุสานตายครับนะ แย่และงานนี้นะเออในสถานการณ์แบบนี้นะครับนะก็คือผมเนี่ยจะหายตัวไปก็คือจะไม่เข้าเครื่องจะไม่ทำอะไรเลยเนาะจะไปรอประตูอะไรแบบนี้นะเพราะว่าถ้าเกิด hunter เจอผมแล้วเขาเอาผมได้เนี่ยผมมีโอกาสบินเลยนะเพราะว่าผมนั่งเฟสสุดท้ายแล้วเนาะอันนี้มาเซตแผงไม้ตรงประตูก่อนนะครับนะเผื่อ hunter มาผมจะได้มีกระโดดไม้ sprint ออกได้เนาะ แล้วก็ส่งจดหมายเอ่อน่าจะเป็นจดหมายหลุมให้เพื่อนนะ จังหวะนี้ hunter เหมือนจะตัดสินใจไปเบิ้ลเซียนะครับนะ ผมดูทรงแล้วเครื่องน่าจะแบบจุดอาจจะจุดไม่ได้ก็เลยกะว่าจะวิ่งมาซ้อนเครื่องนะครับนะ จังหวะนี้ผมง้างจดหมายรอนะน่าจะส่งเป็นจดหมายหลุมให้นะอันนี้เห็นว่าเพื่อนจุดเครื่องได้ก็เลยวิ่งไป stand ประตูนะ โอเคครับจังหวะนี้ส่งจดหมายอะไรไปวะ อ่าเป็นจดหมายหลุมนั่นเองนะเออ จดหมายหลุมเนี่ยเอาไว้ส่งตอนเครื่องจะเตรียมหรือว่าจะเปิดประตูอะไรแบบนี้ค่อยส่งนะครับนะ เพราะว่าจดหมายหลุมจริงๆมันจะใช้ใช้ในการเปิดประตูเนาะมันเปิดประตูไวนะ จังหวะนี้ก็ตามระเบียบครับนะเพื่อนเราก็โดนจับนั่งไปนะ hunter ก็ตัดสินใจจะไป tele ครับ tele zone เลยนะจังหวะนี้ ผมก็เห็น hunter ไม่เฝ้าก็ไปสิครับรออะไรอยู่ไปช่วยเพื่อนกัน จังหวะนี้เพื่อนเราโดนไล่อยู่นะครับนะเขายังไม่ได้บอกว่า hunter ไม่ไล่นะ โอเคครับเพื่อนยังคงไล่เขายังไล่อยู่จังหวะนี้ขาวดำจะชาร์จล่มมาหรือไง เอาไงเอ่ยชาร์จมาแล้วครับจังหวะนี้นะ ผมเนี่ยก็ง้างหมาส่งไปเลยครับแบบตรงๆเนาะเรียกได้ว่างับขาเต็มกระบาลแล้วกด surrender ไปครับนะเดี๋ยวเราไปดูอีกเกมกันดีกว่าเนาะ อันนี้จะเป็นเกมของน้องนั้นเล่นแบบ Die Hard นะครับนะอันนี้จะเอา perk เอ้ยสามเก้ามาเหรอวะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันน่าจะมีอ๋อคนละเกมกันเออลืม ผมไอเกมนี้ก็จะเป็น perk สามเก้านั่นเองเนาะ เกมนี้ผมเอา perk สามเก้ามานะครับสองเกมเลย perk จะเหมือนกันนะครับเป็นสามเก้าเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมจะ ไปอันนั้นให้อีกทีนึงก็คือแบบแนบ perk อ่ะเดี๋ยวจะวางรูปไว้ให้อีกทีหนึ่งเนาะ โอ้อย่างแย่เลยตะกี้คือแบบลืมแบบใส่หูฟังไม่แน่นมันเลยกลายเป็นใช้ไมค์ของโทรศัพท์อัดเสียงก็อาจจะไม่ชัดนะยังไงก็ต้องขอไปอีกรอบหนึ่งนะโอเคเดี๋ยวรอบนี้ครับผมส่งจดหมายถอดให้ตัวช่วยตามระเบียบเหมือนเดิมครับนะเจอป้าเนี่ยพยายามอย่าไปเล่นกับแผ่นไม้มากเนาะ จังหวะนี้ผมปีนหน้าต่างเลยครับนะเพราะว่าผมส่งหมาไปงับป้าอยู่เนาะมันเดินตามไม่ทัน จังหวะนี้คือมันอยู่ในมุมอับสายตาพับไม้ได้นะครับแต่ว่าผมไม่พับเนาะเลือกที่จะไม่พับจังหวะนี้เขาส่ง เขายังไม่ได้ล็อกหัวผมทีนะ ป้ามีบิงแล้วนะจังหวะนี้เนี่ย จังหวะนี้มุมอับสายตาครับพับไม้ยัดหน้าตัวเองแล้วสปรินหนีเลยครับเนาะ ไปกระโดดหน้าต่างครับนะจังหวะนี้แต่ว่าเขาใช้อันนั้นได้เนาะแต่ว่าผมไม่ได้ข้ามนะ จังหวะนี้วิ่งเข้าสามไม้แล้วก็เหมือนจะมีคนอยู่สามไม้นะผมก็เลยบอกว่ารีบไปซะก็คือหลบไปก่อนนะ จังหวะนี้ครับนะแกล้งหลอกหลังไม้ทีนึงครับ นี่หลอกไม้ทีนึงครับนี่ แล้วจังหวะนี้ครับนะหลบมุมครับอืมพับมาเย็ดหน้าไปนะครับนะ คือป้าเนี่ยถ้าเกิดเราเจอป้าเนี่ยเชิงไม้จะต้องแข็งในระดับหนึ่งนะครับนะจังหวะนี้ส่งหมาไปอีกรอบนึงครับอืมงับขาเต็มๆสบาย วิ่งกันยาวๆครับจังหวะนี้ จังหวะนี้โดนบันทึกนะครับกระโดดหน้าต่างมาอืมอืมเฉียดมากเลยนะครับนะเพราะเวลาเราโดนบันทึกเนี่ยมันข้ามช้านะ จังหวะนี้คือส่งหกสิบวิผ่านไปแล้วนะครับนะส่งจดหมายไปอีกรอบนึงครับจะวิ่งเข้า warp ใหญ่นั่นเองเนาะ warp ใหญ่มาช่วยฉันเถิด ส่งจดหมายถอดให้เพื่อนต่อนะครับนะเพราะว่าผมมั่นใจว่าผมจุกต่อได้นะจังหวะนี้ก็เข้า warp ไปครับนะเดี๋ยวให้เพื่อนมาฮิวนะครับนะ โอเคเนาะเดี๋ยวคลิปมันเริ่มยาวแล้วเดี๋ยวผมจะตัดไปอีก gameplay หนึ่งเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ โอเคครับนะ ตานี้จะเป็นตาที่เจอโพลันนะครับนะ อันนี้ perk ที่ผมเล่นจะเป็น Die Hard นะครับนะ ก็จะเอามาให้ดูแบบหลากหลายเนาะ จะได้เห็นว่าเออ มันมีข้อแตกต่างในการเลือก perk ยังไง จังหวะนี้เจอโพลันมากลิ้งเจอผมคนแรกครับ หลบตรงมุมนี้แบบนี้ไปทีนึงเนาะ ไอ้มุมแบบนี้สามารถใช้หลบได้เนาะ แต่การหลบโพลันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความชำนาญด้วยนะ จังหวะนี้โพลันกลิ้งติดครับนะอืดหลบตรงซอกไปอีกรอบนึงครับอืดหลบตรงซอกไปอีกรอบนึงครับนะ คือโพลันเนี่ยรัศมีการเลี้ยวมันไม่ได้มันไม่ได้กว้างมากนะครับนะ มันจะมีมุมให้เราหลบอยู่แล้วนะจังหวะนี้ จังหวะนี้ครับหลบมุมไปอีกรอบนึงครับนะ คือโพลันเนี่ย ถ้าเขากลิ้งมาเนี่ยอย่าไปข้ามหน้าต่างเนาะ เพราะมันสามารถทิ่มทะลุได้ จังหวะนี้หลบอีกรอบนึงครับ อือหือ อือหือ ไม่พ้นจริงๆครับ โดนไปหนึ่งหน้าเนาะ จังหวะนี้โพลันเขาไม่กลายร่างด้วยนะ เขาจะเอาผมสองหนามเลยครับ อืม หลบไปอีกรอบหนึ่งครับ เออจังหวะนี้คอยสังเกตไฟดีๆนะ อย่าเมานะ อย่าเมา เออ คอยๆ พยายามมองหันอยู่ตลอดนะ จะได้รู้ว่าหลบยังไงนะ จังหวะนี้ครับนะ กลิ้งมาอย่างนี้ผมต้องหามุมหลบละ อื้อ สวนไปครับนะ เจ็ดสิบสองไป จังหวะนี้วิ่งมาโบ๊ะบ้ากัน อือหือ ได้ฮาร์ดเชิงตึงหลบไปได้ครับ เรียกได้ว่า โดนไม่โดนด้วยนะ อันนี้ง้างหมามาเลยครับนะ พอข้ามมาปั๊บส่งไปทันทีเลยนะ แล้วส่งไม่โดนหรือเปล่าวะเอ้ยเยี่ยเฉียดมากเลยนะ จริงๆ Hunter เขา blink Terror ผมได้เลยนะเนี่ย โชคดีจริงๆ ตัวนี้กลิ้งล้อกลับมาครับ หลบตรงมุมเหมือนเดิมครับ step เดิมๆครับ อือหือ แต่ไม่พ้นเนาะจังหวะนี้ จังหวะนี้ จังหวะนี้เขาจะเอาผมต่อหรือเปล่าเนี่ย หลบไปครับ อือแล้วกลับมาดึงไม้ครับนะ สวยงามมากเลยนะ จังหวะนี้คือผมเนี่ยโดน เอาแล้วนะ อาจจะโดน blink ตบนะ จังหวะนี้รีบๆข้ามครับ แล้วเขาจะ blink หรือเปล่า อือหือ blink จริงๆด้วยนะ แต่ว่าผมมี sprint แผ่นไม้นะครับนะ เขาจะเอาต่อจริงๆเหรอ อือส่งหมาไปครับนะ ส่งหมาไปงับ งับโดนด้วยใช่ไหมวะ เออ ใช่ใช่ใช่ จังหวะนี้เขาไม่มีกับดักนะ ผมก็กระโดดไม้เล่นต่อครับนะ จังหวะนี้ Hunter จะเอาอีกหรือเปล่า เหมือน Hunter ไม่เอานะครับ เขาเปลี่ยนตัวไล่นะครับนะ โอเคครับนะ คลิปนี้ก็จะประมาณเท่านี้เนาะ โอเคครับนะ จังหวะนี้ก็จะเป็นช่วงสุดท้ายของคลิปนะ ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับนะ เดี๋ยวส่วน perk เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะครับนะ perk ที่เล่นก็จะเป็น สามเก้า กับอ่า Die Hard เนาะ ก็จะมีสองสายเนี่ยที่นิยมเล่นกันนะ โดยรวมของคลิปก็จะประมาณเท่านี้นะครับนะ ส่วนคลิปที่เอามาประกอบเนี่ย ถ้าเกิดยังไม่ได้ลงเป็นคลิปให้ เดี๋ยวจะค่อยลงเป็นคลิปให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับนะ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยมันจะเห็นได้ชัดเลยกับการใช้วิธีส่งหมามุมตึกนะครับนะ อันนี้จะเห็นได้ชัดเลยเนาะ โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้เนาะ สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็คิดเห็นยังไงก็พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ อยากให้ทำคลิปอะไรต่อ บอกมาได้เลยครับ เดี๋ยวถ้าได้ก็จะทำให้นะครับนะ โอเค ไปแล้วครับ ราตรีสวัสดีเด้อ